เปิดรักที่ซ่อนไว้ เกรท วรินทรออกมาแสดงตัว พาเข้าออกบ้านพ่อแม่รับรู้ เสียใจที่เคยสร้างความรู้สึกไม่ดีให้ เกรท วรินทรยิ้มแย่ๆ ยอมรับเป็นพระเอกที่เคยคบหาดาวพิมพ์ทอง แจงชัดเรื่องรักเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้ตั้งใจปิดบังใดๆ หรือต้องการสร้างกระแสจากการเปิดตัวหลังนักแสดงสาว ดาวพิมพ์ทอง ออกมาให้สัมภาษณ์กลางรายการหนึ่ง ถึงความรักครั้งเก่า ว่าตนเคยคบหากับพระเอกที่เล่นละครด้วยกันนานเกือบสองปี แต่พระเอกไม่ยอมเปิดเผย แถมเมื่อเธอมีปัญหาสุขภาพ ยังไม่มาเยี่ยมที่โรงพยาบาล เพราะว่ากลัวคนจะเห็น คนถามเขาว่าเมื่อไรจะเปิดเผยได้เขาบอกว่าเมื่อเขาพร้อม ตลอดเวลาที่คบกันเขาดูแลเราไม่ดีเลย เรามีปัญหาสุขภาพ นอนโรงพยาบาลอยู่สองวัน กับอีกครั้งหนึ่ง ปอดมีปัญหา อยู่โรงพยาบาลสี่วัน เขาไม่เคยมาเยี่ยม เพราะเขากลัวจะมีคนเห็น และเราไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ถึงเขาต่างๆนานา ตัดพ้อเขาว่ามีคนอื่นแล้วใช่ไหม ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก จะได้ตัดใจได้ง่ายกว่านี้จึงตัดสินใจขอยุติความสัมพันธ์ทั้งหมด พ่อแม่รู้ว่าเรามีความรัก แต่คิดว่าเรามีความสุขดี เพราะเวลาอยู่ต่อหน้าท่าน เราจะพยายามทำให้ทุกอย่างดูดี เรากลัวพ่อแม่ไม่ชอบแฟนเรา ช่วงนั้นชีวิตพังมาก ส่องกระจกแล้วเห็นตัวเอง เหมือนผีขึ้นทุกวัน น้ำหนักลดจาก สี่สิบเจ็ด เหลือ สามสิบเก้า กิโลกรัม เครียดมาก กินข้าวต้มแล้วอ้วก พ่อเดินมาลูบหัวแล้วกอด บอกว่าไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีป๊า ซึ่งจากคำให้การบทสัมภาษณ์ที่สาวดาวเอ่ยออกมาด้วยความระทมนั้น มันไปสะกิดต่อมเผือกให้ผู้ชมที่นั่งชมอยู่ สวมวิญญาณนักสืบจำเป็น แอบส่องย้อนเวลา โยงไปจนเจอตัวการที่ทำเอาสาวดาวต้องน้ำตาตกใน ก็คือหนุ่มสุดฮอต พระเอกสุดแมน นามว่าเกรท วรินทรนั่นเอง เพราะเขาเคยมีข่าวคบหากันอยู่นานพอสมควร งานนี้หนุ่มเกรทได้ออกมาเผยใจหลังเดินทางมาร่วมงาน King Power ไทยโดยเกรทได้กล่าวว่าไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะมันก็ผ่านมานานแล้ว จะเป็นการทำร้ายกันเปล่าๆ และถ้าน้องเขาออกมาพูด ผมก็ยอมรับว่ามันเคยคุยและตกลงกันมาแล้ว ขณะที่คบหากัน เพราะไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าอยากสร้างกระแสจากการเปิดตัว ยอมรับไหมว่าที่น้องพูดนั้นคือเรา เกรทได้ตอบว่าก็หมายถึงผมนั่นแหละ ยอมรับไม่ยอมรับไม่ได้ เพราะผมกับเขาเคยเรียนรู้กัน แต่ยังไม่ได้ฟังสัมภาษณ์ รับรู้จากคนรอบข้างเท่านั้น จริงไหมที่ตอนคบกันขนาดน้องเข้าโรงพยาบาลยังไม่ไปเยี่ยมเลย เกรทได้ตอบว่าก็เป็นมุมของเขาที่เขาออกมาพูดเนอะ แต่ผมและเขาในเรื่องของการเปิดตัว มันเป็นการตกลงและคุยกันของคนทั้งสองคน ไม่ได้อยากเปิดตัวเพื่อเอากระแส เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือตกลงกันแล้วว่างั้นใช่หรือเปล่า เกรทได้ตอบว่าอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของอดีต รับรู้ในสิ่งที่เขาพูด แต่ก็อยากให้มันผ่านไป ก่อนหน้านี้เราพูดความจริงและให้เกียรติซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอด การวางตัวเรื่องความรักกับการทำงานในวงการ ส่วนตัวคิดว่าแยกออกไหม เกรทได้เผยว่าแยกเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวได้อย่างชัดเจนครับ ไม่ได้ปิดบังจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งไหนๆ แต่บางมุมก็อยากเก็บเป็นส่วนตัวแต่ก็ไม่ปิดบัง ถามว่าตอนคบกันเหมือนคู่รักทั่วไปไหม เกรทได้ตอบว่าที่ผ่านมาก็มีความเป็นคู่รักเสมือนคู่รักทั่วไป เพียงแต่ดูตามความเหมาะสม เราก็ไม่อยากให้คนใส่อารมณ์และความรู้สึกในความสัมพันธ์ของเรา ถามว่าตกใจไหมกับข่าวที่ออกมาแบบนี้ เกรทได้ตอบว่าไม่ได้อะไรเลยครับ เพราะยอมรับว่าก่อนหน้านี้คงสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับเขา ก็เสียใจ แต่ไม่อยากคิดต่อว่าชอบหรือไม่ชอบ อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องอดีต ก็ไม่อยากพูดให้เป็นการทำร้ายทั้งสองฝ่าย